นมัสการครับปู่ครับ
นมัสการค่ะ
อืมเอาเอาเจริญพรเจริญพร
หมู่บ้านมาบ่พอมาบ่พอปู่ไปไสก็ไป
เออ ไปหน้องค่าย
ครับผม
ไปหน้องค่ายมีญาติเพิ่นเสียก็เลยได้ไปนั่นญาตินั่งผู้พอเพิ่นเสีย
โอ้ครับผม
ญาติผู้ใหญ่เพิ่นเสียก็เลยได้ไป
เป็นจังไดปู่บัดนี้ไปทั้งหนองคายได้ตัวดีมาฝากตอน FC เฮาบ่ปู่
ก็ก็สิได้อยู่พี่แหละได้อยู่กับเฮาพี่ละ
เนี่ย
ไปทั้งคุณก็สิสิบ่ได้ดอก
เออ
อันนั้นไปเบิ่งเพิ่น
เอา เอาทั้งพี่แล้วเนาะปู่เนาะ
อันคือเออเออแม่นเพิ่นก็ให้อยู่ทั้งพี่ละ
เป็นจังไดก็ผมบ่ได้เข้ามาหาปู่มีแต่โทรสัมภาษณ์บัดนี้ตัวเลขที่ปู่ปล่อยต่องวดมามีจังไดแน่ก็ปู่
อืม
เออเอาเอาเอาถามถามต่องวดสักก่อนค่อยสิถามณปัจจุบัน
ถามเจ้าหวดก่อนบ่
ครับถามต่องวดก่อนปู่
หวดเก่าบ่
เลขถือตัวใดงวดว่างหนึงน่ะปู่
นี่เด้นี่เด้นี่ใบนี่เด้
ไป
เอาเลขเพ่ง
นี่
โอ้ถือเลขเพ่ง
ใบเลขเพ่งเออ
โอ้นี่เนาะถือเลขเพ่งเอา
ใบอันนี้เลขแปรเฮากับว่าเขา
เก็บถือสามตัวก็ปูวาเนาะอันที่ฟันเขาโบสถ์นะ
อืม
อืม นี่ดิสี่สามสามกับห้าสามสามนี่เด้เบิ่นนั่น
กระมั่ว
จังหวะ
อันขึ้นโบสถ์ไหม
อืม
เอ๊ะอันตัวเก่าถือก็เป็นน้องไหม
จ้า
เออนี่นี่นี่
ครับผม
นี่นี่อันว่าตัวมันถือนี่แหละเบิ่งตัวมันถือนี่ละ
ครับผม
อันตัวมันสวยอย่าเอาเถอะ
อ่าอันนี้เลขเก่าเด้อพ่อพี่น้องเด้ออย่าเฝ้าแคปหน้าจอไปชื่อเด้อครับเด้อ
เออ
อันนี้เลขเก่า
เออ อันนี้เลขก็
อ่า เอา DNA มายืนยัน
หวดที่ผ่านมา เออหวดที่ผ่านมา
ครับผม
ก็ได้สามสองนี่เนาะ
ครับผม
อืมก็ได้สามสองนี่ละบางผ่านมาก็ได้ อันตัวนี้ก็รุดเลขทูบนี่ก็ได้แปดสองแต่แม่นเขาจับเรียนก็แปดสามเนาะมันจะว่าอยู่ได้เนาะแต้มหนึ่ง
ครับผม
ตารางไหม
จ้า
อ่าล่างรุดแต้มหนึ่ง
จ้ารุดแต้มหนึงเกินเกินบ่มันหลุดแปดสามเนี่ยอันนี้มันแปดสอง
เออรุดแต้มหนึ่ง ก็มันรุดแล้วนี่ไหม
ครับผม
หลุดบ่
เออ อันนั้นกันคันแม่นแปดสามมันก็เป๊ะเลยแล้วนี่ทั้ง
โอ้
ครับผม
บนทั้งล่างก็เดี๋ยวนี้นั่นนั่นล่ะ
ตัวมันออกมันน่ะนี่แหละเขาเอิ้นว่าหลุดแมันบ่
หมดก้อนก็เป็นตัว
ครับ
เอาหมดก้อนก็นี่นี่ได้ล่ะนี่เด็กสี่มันออกสี่สองไอ้สี่สามเป็นบ่
ครับผม
อ๋อ
เออนี่เนี่ยนะ
ค่ะ
หมดก้อนนี่ก็เลย แต่ว่าล่างสองหวดแล้ว
ค่ะ
แต่ว่า
วันนี้มีตัวเน้นมาไปปู
บน บนเขา
ได้ได้ไปปู
ใช่ล่ะนี่เด้
วันนี้ได้ไปบ่นี่ปู
อืมหมวดนี้เนาะ
เอาวันนี้มาเบิ่งงวดนี้วันนี้ครับผมอันอันอันอยู่ทั้งหน้านี่พ่อพี่น้องเด้ออันนี้คืองวดที่ผ่านมาเอามายืนยันว่าเลขสามสองปูเข่าอีหลี
อันนี้อันเก่าเนาะ อันนี้เขา ตัว อืมอืมเนาะ
อ่าบัดนี้ที่ว่า
ก็เลขเพ่งนั่นล่ะแต่แต่แต่เมื่อวันที่ อ่า วันที่มันวันนั้นมันออกวันที่อย่างไรฮะวันที่ วันที่สิบหกเนาะ
ครับผม
ที่หนึ่ง
เลขออกวันที่สิบเจ็ดเพิ่นก็มาก็ให้เพ่งให้เลยนะบ่บ่ท่านฝันนะ
โอ้งวดก่อนนั่นงวดตอน
เออบ่ท่านได้ฝันก็เลยมาเพ่งให้เพิ่นเนี่ย
ครับผม
ก็หวดก้อนกับเขาสามตัวตัวดี
ครับผม
ที่ว่าห้าสามเจ็ดไหม
เลขเพ่ง ห้าเก้าสี่ ห้า
ครับผม
ก็ได้ว่าให้ขึ้นห้าสามแปดไหม
สามเจ็ดอ๋อ
ครับผม
ก็เลขเขาเป็นสามตัวตัวนี่
อื ม
ก่อนพูนตัวนั้น
เออแมนแมน
เอาบานนี้
แต่งวดก่อนบัดนี้งวดงวดนี้ก็เลยมา นี่แหละมาเพ่งได้สามก็เลยมาจับบอกสามสอง
ครับผม
สามสี่อันนี้เป็นทั้งสองคนมาว่าสิบ่สามหาบ่ปู้กันแล้วแต่กันนะทั้งสอง
ครับ ครับผม
คนมาอันนั้นคือกันก็เลยจับบอกสองคู่นี่ก็เลยมาเข้าคู่แรกนี่แหละ
โอ
อืมเข้าคู่นี่แหละ
้ งวดวันหนึ่งให้ว่าเขาเลขเพ่ง
อืมเขาเรียกเพ่ง
เนาะปูเนาะ
แมน
งวดนี้ท่านเพ่งไปที่นี่ปู
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
มา
อืมนี่เด้นี่เด้เพ่งแล้ว เขามากับกับกับฝันกับฝันอยู่ดิ
เอาบานนี้
กับฝันอยู่แต่ว่า อ่า
เห็นอยู่เห็นอยู่
กับฝันอยู่ก็เลยว่า
ติดกล้องมันติดกล้อง
กับว่าเป็นตูก็เลยบ่ท่านไอ้นั่นแม่ย่านมันพลาดคือวังหันวังหันไปแปลกับบ่เขาเด้
ครับผม
กับเลขที่อันไปขึ้นโบสถ์น่ะนะ
ครับผม
ก็ว่าฝันดีแล้วเนาะที่จริงเลขเพ่งแล้วเจ้าของเพ่งได้แล้วยังมาเลี้ยงเลยมาฝันว่าได้ขึ้นโบสถ์นะ
ครับผม
บัดได้แท้เป็นเลขเขาแล้วนะโอ้ยคันแม่นมาย่ำอยู่สามสองสองสามนี่ก็
อืม
เนี่ยคันแม่นว่าเอาคู่คู่เนี่ย
ครับ
คันมาเย็นเอาอยู่นี่นี่มันเข้าทั้งสามตัวนะเพราะว่ามือนั่นลงลงลงให้เพิ่นไปแล้วยังมาแรงเลยมาฝันว่าได้ไปขึ้นทั้งโบสถ์นะ
โอ้ ครับผม
ก็เลย ก็เลยไปแปลเอานะก็เลยมาแปลเอาก็เลยบ่บ่เขาได้แปลบ่เขา เพราะว่าว่าได้ไปเมืองนอก
ครับ
ก็เลยว่าเคยถือเลขตัวนี้นะสี่สามสามมานะ
ครับ ครับ
เห็นอยู่เขียนน้องสาวฝันนิมิตฝันนั่นแดงจึ้งครึ่งเนาะ
โอ
สาม้สามซื่อๆนะ
ครับ
มามือมันก็ต้องเป็นหานะสนอก
ครับ
บ่เลขว่ามันยังมาแรงมันสี่สามสามมันเอาน้ำไม่ยิ่งนะ
อ่า
ออกน้ำไม่ยิ่งออกสี่สามสามแต่ของก็เลยได้แต่สามสามมานะ
มา ครับผม โอ
บัดนี้เลย้ว่า เอ๊ะสิบ่มาอีกบ่เลขสามสามนี่ซะเด้
มันขับข่ายขับข้าคือลักษณะคือเกาตี
เออเพราะว่าฝนตกแห้งเลยลบเขาไปลบในโบสถ์น่ะนะ
ครับผม
บัดนี้ก็ได้เข้าไปหันอีกแต่ว่าเข้าไปบัดนี้มันเป็นแปลกบัดนี้ว่า มีสองหลุม กลไกที่เพิ่นย้ายพระพุทธรูปลงไปไหล
นั่น
ครับ
แต่ว่าแต่ว่า
ล่ะมันเป็นเลขสอง
บ่ได้มั่งจังไดยังง่ายไปได้นะ
อ๋อ
ก็เงือดอยู่ว่าเอาสองหลุมนี่เพิ่นเป็นกลไกง่ายไปเฮาบ่ได้เอาใส่สองหลุมมันนะ
ครับผม
เพิ่นอยากให้ว่าสองสามข้างๆเนาะแม่นบ่ล่ะ
เออ
แต่มันจับออกสามตัวมันก็สามสามสองเต็มๆเลยแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ยังว่าโอ้ยยังว่าดวงบ่มีเพิ่นเกิดแต่ว่าก็ได้สองตัวอยู่ดอกเนาะ
ครับผม
ถ้าเข้าสองตัวอยู่ดอกเออก็จับออกกัน
อืม เขาสองโตผู้ใดโชคได้ใช่กันนั่นอยู่
สามสองเต็มๆมันละเออ
ว่าเพื่อนเลขสามสองมันกับว่าอันว่าเต็มมันก็นั่นอยู่ที่ปู
อืม จังว่านั่นแหละแต่ว่า
อืม
ฝันว่าเจ้าของไปขึ้นทั้งบทฝันว่าแปลให้ตัว อ่า ตัวสี่สามสามกับอัน
สามสี่
ครับ
กับอันหาเก้าหนึ่งพี่นะ
ครับผม
มันก็เลยบ่แมน
ครับ
ก็เลยมาแมนตัวเพ่งนั่นเด้
ครับผมอันนี้
บัดนี้งวดนี้ก็เลยว่านี่ละฝันว่า อ่ามีอันหยังก็ล่ะมีโยมเอาน้ำมาถวายใส่เดียกมาสามเดียก
ครับ อืม ครับผม
แปลว่าจังไดเอาสิตีหรืออันนี้บ่เป็นตัวนี่ล่ะนี่ล่ะเป็นแปลนี่ล่ะ
สามหนึ่ง
โยมเอาน้ำใช้เหยียบมาถวายสามเหยียบ
เออหนึ่งสองสามสามคนซื้อมาพูดละเดียก
ครับผม
ใส่เดียกน้ำมา
อันผู้หญิงผู้ชายค่ะ
ผู้ใส่มัดทั้งสามเลย
โอ
อุ้ยหา
้
ใช่
สามหนึ่งซะมั้ง
สามเหยียกเด้
อืมสามเหยียบ
เออสามเนี่ยน้ำก็เป็นหนึ่ง
อืมนั่นแหละ
น้ำผู้ชาย
น้ำเป็นหนึ่ง
อันอันนี้เป็น
ก็น้ำหา
ผู้ชายก็น้ำ
ตัวแปรเด้
น้ำหา
หา
อันนี้เป็นตัวแปรแล้วบัดนี้
เออ อืม
อืมบัดนี้ อันนี้เป็นตัวแปรเด้บัดบัดนี้ก็ให้เพิ่นแปลเอานะว่าเป็นเป็นยังไงไก่เหมือนเวลาไปไงบ้าง
ครับ ไว้เว้า
ได้ได้
เอาเลยค่ะ
ยาวเลยปูบ่
ตามสบายได้
ดี
มีปัญหา
ไล่สดค่ะ
เออเออได้
งวดนี้ให้เป็นชั่วโมงเลย
ไล่สดค่ะ
อืมบัดสิว่ายันหมดเวลาจันดอก
เอาว่าเป็นหยังครับเว้าได้ครับ
อืม อืม
หกการ
บายพระ
เฮาหกกับเว้าเรื่อง
บายพระ
ลูกสาวค่ะ
ต่องวดเนาะปูยังบ่ได้เว้าเรื่องณปัจจุบันเนาะ
ขอแค่น้องไปเลย
อืม
อ่าอันนี้เว้านี่สำคัญปู
เอาเลี้ยงต้องหวดอันเลยว่าหวดนี่ล่ะก็เลยมามีฝันน่ะละก็เลยสามเก้าปูเลยว่าเอานั่นเจ้าของเป็นหายแล้วมันมาก็เลยว่าเอาเอาสามตัวเลยสนอกห้าสามเก้าไปเขา
ครับ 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 อืม
ออมสินเต็มเต็ม
ออกเลยบอกหาทำเก่า
เต็มเลยเต็มเลยนะออกตรงๆเลยผมว่าได้เป็นตัวโตตัวเต้นยังเลยตรงๆเลย
ครับผม อืม อืม
ไปออกออมสิน
ครับผม
อืมแต่ว่าก็จำปูก็ยังว่าว่าจำว่าว่ามันร้อยมาเป็นนั่นว่าอันเป็นนั่นสามแปดแท้ๆนี้ก็เฮามามากับแปดสามมันก็สิ
ครับผม
อ่า
เข้าลางได้เลยแม่นบ่ล่ะ
อ่า
ครับผม
อ่า
แม้ว่าเพิ่นไปเพิ่นไปให้เขาออมสินเพิ่น
ครับ
ตัวตัวตัวนั้นเด้เพิ่นก็ยังเพ่งให้ได้ละเด้ที่มาเข้าอัน
อืม ครับ
อันสามสองอันนี้
อ่า
ครับ
เจ้าของเองปึกเองบ่จับเอาสามตัว
ครับ
สามสามสองอยู่เธอเลยอยู่นำกันนี่แหมนี่แหมกัน
อืม
อืม
ครับ
เพ่งได้ก็เอาที่เรียกว่าแม่นว่าแม่นสามสามบ่ว่าซั่นเอ
ไว้แล้วซ้ำตัวเดียว
ครับ
อสิบ่สามสามบ่ซั่นในจิตนี่เลยว่าให้ลงว่าซั่นเอาก็ลงก็เป็นสองนั่นตัวซั่นเนาะในเพ่งอยู่เนี่ย
อืม ครับ
เพิ่นมาให้ลงว่าซั่นบ่ขึ้นงวดนั้นบอกขึ้นเด้
ครับ
บอกว่าขึ้นทั้งทั้งขึ้นทั้งลงเด้งวดที่ว่างวดที่ว่าห้าเจ็ดห้าสามเจ็ดนั่นบ่ล่ะ
ครับ
คันบ่ลงก็มิผู้ก็บอกอยู่ว่า มีเจ็ดตัวเดียวที่เปลี่ยนแปลง
ครับ
คันลงก็เป็นหกคันขึ้นก็เป็นแปดมันล่ะก็มาเข้าแปดเด้
ครับ อืม
คันเล่นหกประตูก็ไว้
ก็บอกภาพไม่ชัด
เต็มเต็มๆเลยล่ะอืม
มันเป็นอะไรไม่ชัด
สามตัว
กินอินเทอร์เน็ตครับเห็นไหม
แต่ว่าก็เข้าสู่หวดเด้ แต่พันเข้าพรรษามานี่เข้าทุกหวดเลยนะว่าท่านหลุดจักหวดอยู่
จ้ะ
ว่าท่านหลุดจักหวดเลยหวดที่แรกก็มาเข้าศูนย์หางวดที่สองนี่ก็มาเข้าเออสามตัวเลยเว้ย
ครับผม ครับ ครับ
สามตัวห้าเก้าสี่บอก
ครับ
ก็มาจับออกอีกก็เข้าเก้าสี่
มันมัวมัวมันมัน
บัดนี้อันบ่ชัดนี่พ่อที่อ่าคลับคล้ายคลับคาบ่ปูอันบ่ชัดนี่คิดว่าบัดคิดว่ามันสิใกล้เคียงทางใด
เป็น อ่า ปูก็เลยไป
อันบ่ชัดนี่
ปูก็เลยไปอั่น <coughs> เบิ่งดวงน้ำปูนี่
ครับผม
เกินอยู่แล้วว่าจะจะเฝ้าปล่อยหลาย
โอ้
จะจะเฝ้าปล่อยหลายเพราะว่าเพิ่นสิเน้นให้มือสุดท้าย
โอ้
เน้นให้มือสุดท้ายเลยว่าซั่น
ครับผม
เอาแบบคือหกสี่สองไง
โอ้โห
หกสี่สองก็ออกมือสุดท้ายเลยดิ
ครับ
ค่ะ
คนถึงมัดวัดสนองนี่นี่มีฝันน่ะนะ
ครับ
ตัวไหนอ่ะหกสี่สองก็ปูก็เน้นเลยมื้อนั้น
ไปเบิ่งน้องลูกหลานน้อง
โทษอันท่ามน้ำท่องที่บ่มีผู้รับปูวันนี้งวดนั้น
รถตู้
มือหกที่สองนะแต่โดนแล้วล่ะบอกไม่คือไม่เออโดนแล้วมือหกที่สองได้ได้ไปลงซองเงินของเพิ่นอยู่ได้ไปลงอยู่ซองหนึ่งอยู่
อืม ครับผม ครับ
ค่ะ
ก็เขาเต็มเต็มๆเลยงวดนั้นเพิ่นว่าจะจะจะเฝ้าปล่อยตัวเลขออกไปหลาย
ครับ ครับ
ให้รอมือสุดท้ายเพิ่นสิให้มือสุดท้ายอะงวดนี้งวด้นี้
โอ
ค่ะ
จะเน้นแบบที่ว่าบ่ให้ FC เปลียงเงิน เน้นตัวเดียวก็
ครับผม
ค่ะสิบ่ได้มานอนเฝ้าอีกซะบ่ซั่น
คือแม่นเลย ยานอยู่
อืมอืม
เน้น
บัดนี้เปลี่ยนสิปู
อืม
ตัวใดเฮาสิลงทุนไว้ได้แล้วนี่ ตัวใดปูมั่นใจว่าน่าลงทุนแล้ว
ผู้ผู้ว่ามันเจโตเก่าหนึ่ง
เจ้าหนึ่งเนาะ
เก่าหนึ่งเออคันแม่นนั่นก็อาจจะเป็นหันหัวแต่ว่านี่มันมันตัวเลขตัวนี้มันสงสัยเด้เอาเขียนลงน้ำอีกตัวหนึ่งเนี่ย
ครับ
หก
ครับ
อืมเอาไอ้ทั้งสองเขียนไหนเอาเขียนลงนี่ล่ะอืมเอาเขียนลงนั่นเขียนลงเป็นห้าเจ็ดหกกับเก่าเป็นตัวเดียวกันมันเคยเป็น
หนึ่งบ่ กลับหัว
โอ
นะ
ล่าสุด
้
อืมเขียนลงนี่
หมายถึงหกหนึ่งเนาะปูเนาะ
เอออาจจะเป็นหกหนึ่งที่อะไร
นั่นเห็นว่าเอาไปเอามามันได้เลขใหม่มาตัวหนึ่งตัว
เพราะว่า เคยเป็น อืม
หกหนึ่งตัว
อืม
นั่นเอาเขียนเขียนเขียนหนาๆไว้เขียนให้หนาๆเนี่ยเออ
อาจจะเป็นนะอืม
มีปากกา
เขียนหนาๆหันละเอานั่นเขียนซ้ำลงไปกันนานะ
อันเก่ามันสีแดงดิ
เออนี่นะเอายังสั่นก็ได้เอา
เออเออ
เอาละ
นี่คุยกันไปกันมากก็คือพ่อพอดี
ครับนั่นเห็นบ่
<laughs> คือพ่อพอดีเออ
คุยไปคุยมากก็คิดว่าเนาะปู
เออ คือพ่อแมนเพราะว่าหกกับเก่ามันตัวเดียวกันนะ
ครับผม
แต่มันเป็นเบอร์เบอร์จริงๆนะนี่เนาะของเบอร์
ครับผมว่ามันเป็นน้ำเน็ตดอกมันเบอร์
เนาะ
เอาก็สรุปว่าได้ อ่านั่นแล้วได้ได้ความแน่ชัดแล้วสำหรับมามาเมื่อนี้
อืม แม่นแม่นตัวผู้เพราะว่าผู้ผู้มั่นใจได้เก่านี่ขันหวดเมื่อกี้บ่ออกหวดรุ่นมันสิโป๊ะเลยอย่างที่นะแต่เก่าได้นี่
ก็ถือว่าบ่เสียเที่ยว ครับผม ครับ
แม่นทุกงวดเลยนะ
อื
มั่นใจนะมั่นใจนะ
ม นั่นเห็นบ่หกหนึ่งไปท่วมเลขดังเขาแล้วบาดนี้ปูเอ้ยบาดนี้
อืม
บ่ออกหกหนึ่งก็สิออกเก้าหนึ่งปูนี่ล่ะมันหมุนไปหมุนมานี่
ก็เท่านี้ละเออมันมันก็อยู่ตัวนี้เพราะว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันตั้งแต่แต่ใดเลยล่ะนะอืม
ครับผม นะ
ฝากผู้ป่ะ
ค่ะ
มันก็ดีแท้
ผู้เขียน
อืม
สิบ่ได้หลายหวดที่ว่าสิบ่เลี้ยวพรรษาพอดี
เอาจะเขียน อืม
มันมีหลายอยู่
อืมจีกเครื่องหนึ่ง
นะ
จีกเครื่อง
เออ
จีกเครื่องได้ได้หลายอยู่
พอดีแล้วเลี้ยวพรรษาพอดีเฮา
อืม
เดี๋ยวจะมาอีกอยู่ปูเฮียน
อืม
เอาก็สรุปว่าตัวเลขปูงวด
หลายอยู่
แต่ว่า
นี้เนาะ
แต่ว่าท่านว่านี่ผู้เบิ่งดวงแล้วเด้อผู้ใดดวงดีได้เอารถมาเจิมน้ำปูเด้อ
แม่นบ่
แม่นบ่
แม่นของผู้ที่สามตัวแบบตรงๆเลยอ่ะ
ท่านว่านี่
ไปเนาะ
เออแต่ว่าทุกดวงผู้ใดสิได้เท่านั้นล่ะ
อ่า
เออแต่บางหันผู้เน้นไปแล้วเน้นบ่ถือตัวเพราะว่าผู้ก็บอกว่าจะเอารถไปแดงให้เอามาเจิมน้ำปูเด้
ครับผม
แล้วมันก็เลขผู้ก็เข้าพร้อมหน้าแล้วก็แม่นพร้อมหน้าแต่ว่าแต่ว่ามาเน้นบ่ถือตัวซื่อๆไปเน้นตัวแปร
อืม ครับผม ครับผม
ที่จริงตัวตรงตัวตัวตัวตรงนี่เพิ่นให้แล้วแทนที่แต่ของว่า อ่า มือทั้งช่องทั้งช่องเขามาแล้วก็เพ่งได้แล้ว
ครับ
แล้วเนี่ยมาแรงก็มาฝันดีขึ้นบทแทนที่ที่มาย่ำตัวนี้
อืม อ่า
ไปเอาตัวแปรมาตัวแปรมาแม่นน่ะแทนที่ที่มาย่ำตัวเลขอยู่สามตัวนี่นะมันก็เต็มเต็มๆอยู่แล้วเพิ่นก็เขียนเห็นอยู่เดี๋ยวแม่นบ่ล่ะก็เขียนมือเพ่งเลยนี่นี่ก็ดี
ครับผม ครับผม ครับผม
เนี่ยเลขอยู่นี่แม่ที่เรียกว่าแม่นสิเป็นซ้ำๆมันนะแต่ว่าซ้ำๆก็ก็เป็นเลขเจ้าของมันไปขึ้นโบสถ์ก็ว่าเคยเจ้าของเคยถืออยู่
ครับผม ครับ
แต่ว่าพันบ่มาจับใส่ตัวเพิ่นให้ลงแต้มนี่นะ
ครับผม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคันแม่นเอาอยู่นี่ ก็
แตก
คันเน้นถือตัวที่แต่ก็เป็นน้ำปูอยู่เพอปูเน้นว่าถือตัวให้แต่ว่าเลขเขาอยู่แต่ว่าไปเน้นว่าถือตัวนะไปเน้นเอาตัวเก่าหนึ่งนี่เพราะว่าใหญ่เพิ่นลงโบสถ์นะใช่ล่ะนี่นี่ปูยันมาหัวนี่นะนี่นะมันไปเน้นตัวนี้ครับพุ่นห้าเก้าหนึ่งนะ
ครับ ครับ อืม ครับ งามอยู่ปู เพราะว่าหกหนึ่งมันดังมันสิออกเก้าหนึ่งนี่แหละ
หึ แต่ว่าปูปูก็มั่นใจอยู่เพราะว่าพระพุทธรูปเพิ่นองค์บักใหญ่เลยไป
ครับผม
ไปตั้งอยู่ทั้งไตเลยนะ
ครับผม
จนว่าเงิดเนาะจนว่าเอ๊ะหลุมสองหลุมเป็นกลไกใหญ่ลงไปนะแต่ว่าเฮาก็บ่เอาแดวใส่ดอกสองก็เลย
บนหรือล่างล่ะปูเพิ่นว่า
ล่างนี่เน้นล่างนี่พอเพิ่นเพิ่นใหญ่ลงไปล่างนี่เออเพิ่นใหญ่ลงไปล่างนี่
เน้นล่างอย่างเดียวเนาะปูเนาะ อื ม ครับ
เออเพิ่นใหญ่ลงไปล่างนี่
FC ถามว่าปูเน้นบนข้างล่างว่าซั่น
นี่เด้นี่เด้เขียนล่างไว้แล้วบ่ให้ขึ้นบนเลยนี่ให้เน้นล่างเลยแต่ว่าเลขเพ่งนี่บนมาสามหวดแล้วนะ
โอ้นั่นเห็นบ่ ครับผม
สามหวดแล้วเขาสามหวดแล้วเลขเพ่งนี่
ครับผม
เขาบนเขาบนตลอดนะบนลงล่างพร้อมเลขเพ่งนี่นะ
ครับ อืม ครับ
แต่ว่ากับกับบ่แน่เขากับกันไว้ก็ดีคือกันเพราะว่ากับบ่แน่เนาะ
ครับ
ปัจจุบันโอ้ยปูก็เน้นก็แค่ว่าเงินก็เน้นบ่ถือนะ
ครับ
วันว่าเฮาเฮาก็ตามใจ FC มักโลด
ครับ
ก็กันไว้ละดี เพราะว่าเลขแค่อ่าหาสามสามหาหนึ่งเห็นบ่ล่ะกันบนล่างแล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้ากับกันบนล่างเท่านี้เองไหมก็เล่นสองคู่เห็นบ่ล่ะก็เล่นสองตัวก็ได้เออ
ครับ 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 อืม
ก็คิดว่าเป็นเลขสองตัวแต่อันนี้เลขขันน้ำมนต์ก็เคยเข้าก็เลยเอามาลงน้ำเบิ่งให้เบิ่ง
ครับ
ก็เคยเข้าก็เข้าอยู่แปดสามตรงๆเนาะ
ครับ
งวดนั้นก็เลยงวดขันน้ำมนต์นะแต่มีผู้ใดน้ำปูอยู่บ่แม่นบ่
อืม ครับผม
เลขขันน้ำมนต์นี่ก็ได้เออก็เข้างวดนั้นก็เข้าอยู่
เอา ก็ถือว่าชัดเจนบัดนี้ก็ผมสิสรุปสู่ FC ฟังแตละบันอ่าในส่วนของตัวเลขงวดวันที่สิบหกเดือนเก้าหกห้าครับ อ่า ตั้งแต่ตองวดมาจนฮอดเมื่อนี้ณเดียวนี้ก็มีเลขเพิ่มเติมขึ้นมาอีกตัวหนึ่งคือหกหนึ่งเท่านั้น ส่วนตัวอื่นคงที
อืม
อ่า ซึ่งก็มีตัวเลขดังนี้ครับพ่อพี่น้องครับ มีหกห้าสามห้าห้าสามอ่า ซึ่งชุดนี้เป็นชุดบน อ่า ในส่วนของล่างเนี่ย ก็คือเก้าหนึ่งนะครับ เพิ่มเติมมากก็คือหกหนึ่งอ่า ในส่วนเลขขันน้ำมนต์ก็มีอยู่ศูนย์สองเจ็ดแล้วก็สองแปดสองเจ็ดกับสองแปดนี่คือเป็นตัวขึ้นตัวลงเป็นตัวกันไว้ ในส่วนหาสามสามหกหาสามนี่คือเลขเพ่งครับพ่อพี่น้องครับ ซึ่งงวดวันหนึ่งกับเลขสามสองกับเขาเลขเพ่งนั่นแหละครับ แต่ว่าเลขเพ่งนี่ให้แนมดีๆ มีโอกาสงวดนี้ก็ได้
เพราะว่าสามตัวก็เคยเข้าเลย
ครับผม
งวดที่ห้า
หาสามเจ็ด
สามเจ็ดนั่นนะแล้วปู่ก็บอกว่าขึ้นห้าสามแปดน่ะเขาสามตัวเด้กันมันจับออกเลนหกประตูนี่ก็เต็มเต็มๆเลยเด้
ครับผม ครับ <coughs> ครับผม
เด็กเพ่งนี่ก็บ่บ่นั่นวันใดแล้วก็แล้วก็มางวดนี้อีกก็มาเพ่งอีกก็ได้สามสามก็ว่าสิเป็นสามสามแม่นบ่ล่ะ
ครับผม ครับผม
ก็มาหยับลงแต้มคันแม่นเฮาจับกองอยู่นี่เลขเพ่งนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ
ครับผม
สุดยอดเขาเลย
แต่ว่าวันนี้เฮาสิลดตัวใดล่ะปู่มันสิเป็นหา มันมันขึ้นลงตัวหลักหน่วยคือหลักสิบงวดบางหนึ่ง
งวดงวดที่แล้วตรงๆเลยดิ
ฮะบ่บ่แม่นหมายถึง อ่าสามสามมันเป็นสามสอง
งวด
หมายถึงปูวาน่ะ
โอ้ งวดงวดนี้ผู้บอกว่าเพิ่นบอกว่าในในในจิตเพลงนี่บอกว่าให้ลงซื้อลงให้ลงให้ลงก็ก็เลยมายับออกสามสองอันนี้
ให้ลง โอ้
ก็เข่าเลยนี่
ครับผม วันนี้เพิ่นว่าว่าจังไหนบอกไปหาสามสาม
งวดนี้มิแต่บังนี่ซื้อบังตัวเดียวนี่
ครับ
บัง
บัง
ห้าห้าสามไม่ใช่ห้า
ตัวเดียวนี่ บังตัวทั้งหน้านี่ก็เลยมาจับบอกว่าเป็นหกอะนะ
เออ โอ
บ่หากับหกเท่านี้นะ
้เพิ่นบังไว้เห็นบ่ชัดเจนก็คือเลขหา
บ่ชัดเจนเออนี่
คือหลักร้อย
แมนมาอยู่ทั้งหน้าบัดนี้
อืม
แต่ทั้งหลังนี่หาสามนี่เต็มเต็มๆเลย
ครับผม
บ่บ่หนี
ห้าสาม
เออหาสามคันว่าคันว่านั้นเท่ากับขึ้นกับเป็นหกสามเท่านั้นแหละเออนะ
เพิ่นบอกในจิตว่าตัวใดสิขึ้นสิลงบ่ล่ะปู
กับมีตัวบังนี่แหละตัวสงสัยตัวนี้
มีตัวโตสงสัยแต่ว่าหาสามนี่คงที
ตัวเดียวนี่เออ คงที
โอ้เอาชัดเจนแล้วบานนี้พ่อพี่น้องถ้าได้ถามคักปานนี้คิดว่ามันใจเติบอยู่ดอกบานนี่อืม
เออ อันว่าที่พ่อบอกกันว่าไปอันน้องค่ายผู้กันพื้นพ่อพอดีเป็นเรียบเขียเพิ่น
นั่น เรียกว่าเขือ โอ้เรียกว่าเขือ
เออพอดีเออคือพ่อพอดีวะนี่
เพื่อ คนตายก็เจ้าจิปาดบักเขือว่างไว้ใต้
เออมันก็จะสิปานบะเขีย
ไว้ใต้โลง
เออ
เนาะ
เออ
เห็นตัวใดล่ะปู
นะ
เห็นตัวใดล่ะปูว่าคือว่า
มันมาเข้ากับเลขปูเลยนะ
ตัวใดล่ะปู
ห้าสาม
โอ้หาสามพอดีนั่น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 ระวังให้ดีรถบัน
แต่ว่าแต่ว่าผู้น้องสาวเบิ่งมาว่าเป็นหาสองว่าก็เห็นสองมาสั่น
นั่น
ผู้น้องสาวได้นี่เบ้าอันอันนี้เขาเบ้ากันเนาะว่าเป็นลงตัวเลขเนาะ
ครับ ครับผม ครับ
อ่าคันเพิ่นใดมีดวงก็เอาก็เอาตามเพราะว่า
ครับ
ปันสิว่าไปเมื่อวานนี่พวกพอดีคือพ่อว่าดีบัดเว้ามานั่น
ครับผม
ปันว่าเลขบักเขียบ่ได้แท้ผมจะคือพ่อ
อ
อ๋อืเรียกว่าเขือลงศพเนาะ
ม
เพราะว่าเพราะว่าเลขเลขนี่คือเอาเฮาอยู่พี่อยู่แล้วนะเพราะว่าได้อยู่พี่บ่บ่บ่ไปเอาเลขข้างอื่นมา
ครับ ครับผม ครับ
เพราะว่าอยู่นี่อยู่แล้วผู้ผู้เฮ็ดอยู่นี่ได้อยู่นี่อยู่แล้วเออ
ครับผม
แม่นมาเลขฝันผู้บ่ได้ผู้ก็สามารถเพ่งให้เห็นทันทีทันใดนะผู้เฮ็ดได้หลายอย่างนะอื้มๆ
ครับผม โอ ครับผม
แต่ว่าแต่ว่าแต่แต่ผู้เพิ่นปฏิบัติตามสายป่าสายหยังมาเพิ่นเพ่งแบบที่ว่าให้เป็นไฟใหม่เป็นหยังเป็นรูปได้พุ่นนี้แต่ว่าเจ้าของเพิ่นเพิ่นเพ่งแบบไปทั้งที่เป็นเห็นเลขเห็นหยังจังซี่นะ
โอ้เพ่งกสิณ โอ้
มันมันบ่คือกัน แต่ว่าที่ตามเพิ่นครูบาอาจารย์เพิ่นเรียนมานะเพิ่นว่านี่
ครับผมเคยได้ยินแต่เพิ่นว่าดอกปู
อืมแม่หวีเพิ่นว่านั่นล่ะแต่ก็บ่คิดว่ามันสิมาถือกับเจ้าของนะ
อืม ครับผม
เออของเจ้าของเอาแต่มาบวชใหม่ๆนั่งอยู่นี่นั่งสมาธิอยู่นี่นั่งจิตอยู่นี่จังเลยไปเห็นเลขอยู่กองฉลากพุ่นเนาะ
มันนี่ถือแล้วเจ้าของสิ
พูดน่ะ
บ่
ก็ยังว่าจิต
เออ
เอ้าคือได้ไปทางนั้นผู้พระผู้ว่าอยู่นี่ล่ะเออ
เอาผู้เพิ่นเพ่งน่ะเพิ่นเพ่งกสิณไฟ
เออกสินไฟ
แต่ว่าปูเพ่งกสิณเหล็ก
เออ
คนละอย่าง
คนละอย่างกันเออ
เนี่ย
เอาหวนผู้ยังเอาสู่ฟังอยู่ อันพ่อใหญ่นั่นเราเขอมาเราบ่ได้ผู้บ่ทันฝันเนาะ
ครับ
เว้ยเพ่งให้รวดนะปู่ว่าซั่นเอาเพ่งกับเพ่งตัวนั้นนางลงซั่นดอกอาตมาลงพุทโธเด้อซั่นดอก
ครับ ครับ
หามมาอย่างอื่นซั่นดอกก็เพ่งให้ก็สามศูนย์กันแดงนี่ครึ่งแล้วเพิ่นก็ไปทุ่มหมดซั่นตัว
อ๋อ อืม
ยามมื้อแรงมาเลข4โมงก็สามหนึ่งกูยังบอกสู่ฟังอยู่นี่
มา
<laughs> เพราะท่านพูดที่มาบอกกันว่าที่ยับแต้มมันเจ็ดกับแปดมันให้ยับขึ้นยับลงนะกับหกนะกูบอกว่าตัวเดียวเด้
ครับผม ครับผม
งวดนั้นน่ะมันก็ยังมาเข้าสามตัวนี่
อืม
เข้าห้าสามแปดนี่
ครับผม
อืม
โดยส่วนมากกสิณเพิ่นกสิมีกสิณไฟเนาะปูเนาะ
แมน
เดี๋ยวนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นกสิณเลขซุมื้อนี้เนาะ
ยังว่าผู้ใดแต่มือบวชผู้นี้
อืม อันตัว
เออนั่งนั่งเลยแต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้มาทางนี้.
จังว่าก็เป็นพรสวรรค์เนาะปูเนาะ